อุต๊ะ เขาบอกตัดบุหรี่มันดีต่อปอด แต่ถ้าชวนกันไปตัดหลอดมันคงดีต่อใจ แก้ว สุราไม่ดีต่อสุขภาพนะเขาบอกนะ แต่มันดีต่อใจครับผม บ้าเฉียบ เอา วันนี้ผู้บ่าวจะมาขุดกุดจี่ครับผม โอ้ย ลูกก็เล่าหากินกับมันสีกับแซ่บ มันเป็นหน่อยเป็นผมละ แก้ว โอเคนะครับเนาะ วันนี้ผู้บ่าว โอ้ย หาอยู่หากินตามสไตล์ผม ผู้บ่าวมาแก้ครับเนาะ แก้เพื่อความมีแฮงเท่านั้นนะจะบอกให้ ถ้าแก้แล้วไม่มีแฮงอย่าแก้ เอาไหมผมแก้นะ รู้เรื่องนะผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับ เขาบอกมีตลอด แต่บ่จอดขายครับ มีบักอย่างหลาย แต่บ่ขายซื่อๆ เก็บไว้แก้ครับผู้สาวส่ำน้อย แก้ว โอเคนะครับนะ วันนี้จะมาขุด ดูกันยาวๆ รัวๆ ไปเลยครับเนาะ ให้มันตาเปียก โอ้ ตาแฉะไปเลยนะ โอเคนะครับนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นู้นครับ ผุ้นดงหนองบัวผุ้นเด้ โอเคนะครับเนาะ วันนี้ผู้บ่าวจะมาขุดกุดจี่ นี่ครับ โอ้ พอได้แก้อยู่ พอได้แก้อยู่ โอ้ นี่ครับ ขี้ควายตัวนี้ผมว่าเป็นขี้ควายเงินล้านเงินแสนเลยครับมึงเนี่ย กองใส่มันอย่างนี้แหม โอ้ มึงเนี่ย ขี้งัวขี้ควายยังเฮ็ดปุ๋ยได้ครับ แต่ว่าขี้ควายถืกตีนผมสถานเดียวครับผม รู้เรื่อง โอเคนะครับ ยาวไป โอ้ มึงเนี่ย โอ้ ไม่ แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย ขณะนี้เราอยู่ที่ทุ่งหญ้าสุวรรณา เขตสุวรรณภูมิ เราเดินไปเดินมา เมื่อกี้เราผ่านฝูงกวางไฮยีน่า เอ้า ไม่ใช่ดิ เดินผ่านไปผ่านมาเราเจอไฮยีน่า และเจอกวางวิลเดอบีสต์ <laughs> แล้วเดินมาแล้วมาเจอกวางกุดจี่ <laughs> กวางขี้ควาย โอ้ ขี้ควาย ขี้ควายไปนะ โอเคนะครับ เราจะขุดแล้วนะ โอ้ แม่สาวน้อย ไม่ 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 โอ้ ไม่โลกสวยนะครับ ไม่โลกสวยนะครับ ไม่โลกสวยหัวขาดแล้วนี่ ไม่โลกสวยนะครับ อย่างที่ผมบอก ติดหี โอ้ ไม่ติดคนสวยอย่างเดียว อย่างที่ผมบอก บ้าเฉียบ ใช่ล่ะ โอ้ กองนี่พวกย่างไงครับ ผมว่ามันสิบักได้ย่างหลายพวกนี้ นี่ครับ เราจะขุดนี่ เราจะเอาไปคั่วครับ เราจะมากินครับผมเนาะ โอ้ ใช่ล่ะ กองที่ไงคือไปเห็นตัวละบัด กุ๊กจะ หาอย่าไม่ต้องจะคิดว่าจะเห็นกางเกงในผมนะครับ อย่าเลย ไม่ได้เห็นของผมง่ายๆหรอก เพราะผมไม่ได้ใส่ครับเนาะ มา โอเคครับ โอ้ หนึ่งเมล็ดครับ โอ้ย ตัวเล็กนิดเดียวเองครับเนาะ เล็กก็ได้ ตัวใหญ่ก็ดีได้หมดแหละ ผมครับเป็นผมเนี่ย ได้หมดถ้าสดชื่นครับเนาะ เล็กได้ใหญ่ดีครับผม เล็กได้ใหญ่โดนเหมือนกันแหละ โอ้ นี่ก็แม่สาวน้อย มา เราเจออีกแล้วหนึ่งเมล็ด ไม่ แม่สาวน้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นู้นนะครับ ดงหนองบัวที่ผมบอกคุณแหละ มันมองนี่เด้ โอ้ย หัวขาดซะเนาะ แม่สาวน้อยทำไมไม่เจอเลย เมื่อกี้ไต่ยุ่มยาบยุ่มยาบอยู่ แม่สาวน้อย โอ้ ไม่ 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 แม่สาวน้อย หนึ่งเมล็ด โอ้ โอ้ ไม่ แม่สาวน้อย มันคือไต่ยุ่มยาบยุ่มยาบ บัดนี้คือไปจักตัวละบัด โอ้ นี่หนึ่งเมล็ด แม่สาวน้อย ตัวขาดมึง มันแค่เพิ่น โอ้ ควายมาหันมันคือจังหลายนะครับ ควายเดี๋ยวพวกหันหลายไปได้ไหม โอ้ แม่สาวน้อย ไม่ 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 โอ้ เราต้องขุดเบาๆ นะ เวลาขุดเบาๆ นะ สาวน้อย เราขุดแรงหัวมันจะขาดเลยนะ มันจะไม่น่ากินเลยทีเดียวเชียว ทำไมอ่ะ เลิกแทนมาดิ แกะไปเลย โอ้ แม่สาวน้อย ไม่ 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 เราเจอ อู้ แม่สาวน้อย ไม่ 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 แม่สาวน้อย เราเจอหนึ่งเมล็ดแล้ว ตัวเล็กๆ เดียว เล็กนิดเดียวเลยทีเดียว อ้าว แม่สาวน้อย ใช่ล่ะ โอ้ ไม่ แม่สาวน้อย เราเจอหนึ่งเมล็ดแล้ว ไม่คือกุดจี่มุม โอ้ ไม่ใช่เด็กกุดจี่น้อย ไม่ใช่กุดจี่มุมนะ หนึ่งเมล็ด ใช่ล่ะ เลิกเถอะวะ โอ้ แม่สาวน้อย ไม่ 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 แม่สาวน้อย ไม่ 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 แม่สาวน้อย มันคือกุดจี่ขี้ ได้อยู่ ได้อยู่ กุดจี่ผมก็กินเหมือนกันนะ กุดจี่ขี้เนี่ย โอ้ แม่สาวน้อย เอาขี้ออก โอ้ มันไง โอ้ แม่สาวน้อย ขี้วัวขี้ควายนะครับนี่ ถ้าไป